สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันกับเกม 7 Years From Now อีกเช่นเคยนะคะ part ที่ 24 แล้ว ก็ part ที่แล้วจบกันไปแบบไม่ค่อยมีอะไรค้างคาเท่าไหร่นะคะ น้อยกว่า part อื่นๆ <laughs> ซากิ ทำไมถึง ถ้าไม่ไปจะดีเหรอ จริงๆแล้วต้องไปน่ะ แต่สีหน้าของฮารุโตะแบบ หรือว่าหน้าฉันดูเหนื่อยเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฮารุโตะน่ะ ดูหน้ามึนมากเลยล่ะ ฮะ <laughs> ฉันไม่ได้ทำหน้าแบบนั้นนะ จริงเหรอ <laughs> ซากิ ฮะ ขอโทษนะ ฉันแค่พูดเล่นน่ะ เอ๊ะ ฉันไม่ได้โกรธเธอหรอกนะ ก็แค่เห็นซากิแข็งแรงแบบนี้ฉันก็ดีใจนะ หมายถึงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> หืม ช่างเถอะ <laughs> ว่าแต่ตอนนี้ฮารุโตะทำอะไรอยู่น่ะ อ่ะ เมื่อ7 ปีก่อนน่ะ พ่อแม่ในตอนนี้ของฉันได้รับฉันไปเลี้ยงน่ะ แต่จริงๆแล้วฉันจำเรื่องสมัยก่อนไม่ได้เลย เหมือนสูญเสียความทรงจำน่ะ สูญเสียความทรงจำเหรอ แต่อย่างเดียวที่ฉันจำได้ก็คือสัญญาที่ให้ไว้กับอาโออิที่บ่อน้ำเก่าเท่านั้นน่ะ พอปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิก็เลยกลับมาที่นี่น่ะ งั้นเหรอ ฮะแต่พอมาที่โรงพยาบาลนี้ก็ทำให้ฉันจำอะไรหลายๆอย่างได้นะ ทั้งเรื่องของซากิ ริคุ คาเครุ แล้วก็โฮโนกะด้วย แล้วก็ เรื่องของอาโออิด้วยน่ะ เพราะงั้นเรื่องของอาโออิฉันก็เพิ่งมารู้ตอนที่มาถึงที่นี่น่ะ งั้นเหรอ เพราะงั้นก็เลยทำหน้าเศร้าแบบนี้สินะ เอ๊ะ ใช่ไหมล่ะ สำหรับฉันอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเมื่อ7 ปีที่แล้ว แต่สำหรับฮารุโตะอะ คงเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยสินะ ว่าแต่จะสัญญาอะไรกันไว้เหรอ คือ เรื่องสัญญานั่นน่ะ อาโออิพูดแบบดีใจมากเลยนะ เธอทำตามสัญญาใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้น คือเรื่องนั้น อีกครั้งหนึ่ง กับอาโออิ กับอาโออิ <laughs> คือ ที่นั่นน่ะ กับอาโออิ ฮารุโตะ ขอโทษนะ ฉันทำให้เธอจำได้แล้วสินะ เอ๊ะ ทำไมเหรอซากิ ทำไมน่ะเหรอ ฮารุโตะ เธอกำลังร้องไห้อยู่น่ะ ร้องไห้เหรอ เอ๊ะ จริงด้วย ฮารุโตะ เอ๊ะ แต่ว่า แปลกนะ ทั้งๆที่รู้มาตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> นั่นสินะ อาโออิไม่อยู่แล้วสินะ ฉันสัญญากับอาโออิไว้ งั้นเหรอ ไม่ได้เจอแล้วสินะ อาโออิ อาโออิ อยากเจอ อาโออิ ดีขึ้นหรือยังอ่ะ อืม ขอบคุณนะ <laughs> ร้องไห้หนักเลยนะ นั่นสิ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เมื่อ7 ปีที่แล้ว ฉันร้องหนักกว่าฮารุโตะเป็น10 เท่าเลยล่ะ <laughs> งั้นเหรอ อืม แต่ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ดีแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ อะ ซากิ ขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม คือ ถ้าหากว่ามีเพื่อนคนนึงหายไป เธอจะเสียใจขนาดทนไม่ได้เลยไหมอะ อืม คงเสียใจจนแทบขาดใจตายเลยล่ะ นั่นสินะ ขอโทษนะ แต่ถ้าคิดว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็อาจจะทนได้ก็ได้นะ เรื่องดีๆเหรอ อืม ถึงจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น แต่ยังไงก็ต้องมีเรื่องดีๆอยู่บ้างล่ะ อย่างนั้นเหรอ เออ ใช่ ฉันมีเรื่องอยากถามเธอเรื่องนึงเหมือนกัน ฮารุโตะน่ะ หายป่วยแล้วเหรอ อ่ะ อืม ผ่าตัดแล้วก็หายดีน่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะ ก็มีเรื่องดีๆอยู่เรื่องนึงแล้ว ใช่ไหมล่ะ งั้น หลังจากที่เพื่อนคนนึงตายไปแล้ว ก็ได้มีการค้นพบวิธีรักษาโรคล่ะ แบบนี้เรียกว่าสิ่งดีๆไหม แน่นอนสิ คนที่ไม่มีความสุขเพราะความเจ็บป่วยก็จะได้ลดลง เป็นเรื่องที่ดีมากเลยไม่ใช่หรอ ฮารุโตะไม่คิดแบบนั้นหรอ เอ๊ะ ฉัน ฮะ ฉันต้องไปจริงๆแล้วล่ะ เดี๋ยวโดนดุ <laughs> ห้ามลืมสัญญาพรุ่งนี้เด็ดขาดเลยนะ ไม่คิดแบบนั้นงั้นเหรอ ฉัน จริงสิ ต้องรีบกลับบ้านไปอ่านไดอารี่ เฮ้ย กี่เล่มวะนะ นี่คือไดอารี่ของผู้อำนวยการเหรอ หน้าปกมีรูปแปลกๆ แล้วก็ชื่อ แต่ชื่อนี่มันชื่อผู้หญิง ช่างเหอะอ่านดีกว่า เฮ้ย ผู้ใด เอาล่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายคุณหมอจะมาหานะ เธออยู่ที่นี่นะ ค่ะ <laughs> เอาล่ะ เอาล่ะ ออกไปเที่ยวข้างนอกดีกว่า โอ้ นี่คือโรงพยาบาลหรือเปล่าอ๋อ นี่เหมือนขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วไปไหนได้ไหม ไม่ได้ อุ๊ย ตกใจหมดเลย ใครน่ะ ฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ แล้วเธอเป็นใคร นั่นสินะ ฉันชื่อฟุตาเสะคันนะ แล้วเธอล่ะ ฟุตาเสะคันนะ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ คือฉันซ่อนไหมพรมไว้ที่นี่น่ะ ว่าจะแกล้งเซอร์ไพรส์คุณพยาบาลน่ะ นี่ แล้วตกลงเธอชื่ออะไรน่ะ ฉันชื่อคิคุซุยอายาโตะ เธอเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนี้เหรอ ฉันเพิ่งมาเมื่อไม่นานนี้เอง คิคุซุยคุงงั้นเหรอ นี่อายุเท่าไหร่น่ะ แล้วเธอล่ะ อายุเท่าไหร่9 ขวบ งั้นก็อายุเท่าฉันน่ะสิ คิคุซุยคุงก็9 ขวบเหมือนกันเหรอ แต่ถึงจะอายุเท่ากันก็ไม่เกี่ยวนะ ที่นี่น่ะ มันที่ของฉัน ห้ามมาอีกนะ นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ นี่ไง ไหมพรมที่ฉันจะให้เป็นของขวัญ สวยใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ เนี่ยน่ะเหรอ นี่ ฉันไม่ได้ถามเรื่องนั้นนะ ไอ้คิคุซุยนี่มันคือผู้อำนวยการนี่นะ นี่ ทำไมถึงอยู่ที่นี่อีกล่ะ เมื่อวานก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามมาอีกน่ะ เอ๊ะ ก็ถ้าไม่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวความก็แตกพอดีนะสิ ที่ว่าความแตกน่ะ ไอ้ที่เธอทำอยู่เนี่ยนะ ใช่แล้ว ทำอะไรอยู่น่ะ หมาน่ะ ทำไมถึงทำล่ะ ก็แจ้งคุณพยาบาลไงล่ะ แล้วทำไมต้องให้ด้วยอ่ะ ก็เพื่อจะเซอร์ไพรส์ไงล่ะ แล้วทำไมต้องเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ คิคุซุยคุง เธอไม่หยุดถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ <laughs> แล้วมันผิดตรงไหนกันล่ะ ไม่ได้ผิดอะไรหรอก นี่ ฉันถามบ้างได้ไหม อะไรล่ะ คิคุซุยคุงมีเพื่อนไหม ฮะ ฉันไม่มีเพื่อนที่อยู่เท่ากันเลยน่ะ ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน มั้ง งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ก็ได้ เย้ เป็นเพื่อนกันแล้ว เพราะงั้นฉันก็ใช้ห้องนี้ได้สินะ <laughs> ไม่ได้ ฉันไม่เป็นเพื่อนกับเธอแล้วดีกว่า เอ๊ะ น่ารักจังเด็กผู้หญิงคนนี้ เฮ้ อะ อายาโตะคุง เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เธอเข้ามาที่ห้องฉัน มีอะไรหรือเปล่า อะไรกัน มาไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็แค่ตกใจน่ะ นี่ ยังถักไอ้ด้ายนั่นอยู่หรือเปล่าอะ หมายถึงไหมพวกมาเหรอ ใช่ อันนั้นแหละ ตอนนี้ฉันกำลังถักของที่จะให้เด็กผู้ชายอยู่น่ะ เด็กผู้ชายเหรอ ใครกันน่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่อายาโตะคุง ลืมไปแล้วน่ะ ฮะ อะไรของเขาวะ ว่าแต่ไหมพรมพอหรือเปล่าอะ น่าจะพอแบบเฉียดๆน่ะ นี่ ฉันไปขอไหมพรมได้ เดี๋ยวจะเอาให้เธอเอาไหมล่ะ เอ๊ะ ให้ฉันเหรอ ดีใจจัง ดีใจงั้นเหรอ ดีใจมากเลยล่ะ <laughs> เอาล่ะ ใช้ไหมพรมนั่นทำให้ใหญ่กว่านี้กันเถอะ สิงโตอะไรแบบเนี้ย เอ๊ะ สิงโตมันยากนะ งั้นฉัน โอ้ย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยล่ะ ให้ทำตัวเองนะ นี่อายาโตะคุง ทำไมถึงแอบล่ะ เจ้าพวกนั้นจะมาตามหาฉันอะ เจ้าพวกนั้นที่นายหมายถึงคือคุณพยาบาลเหรอ ใช่ แต่พวกเขาเป็นห่วงเธอนะ พวกเขาพูดว่าโรคที่อายาโตะคุงเป็นอยู่น่ะละสายตาไม่ได้เลยนะ แล้วพวกนั้นเห็นฉันเป็นลูกผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก็เลยแค่ทำเหมือนฉันเป็นคนพิเศษก็เท่านั้นล่ะ เอ๊ะ คุณพ่อของอายาโตะคุงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเหรอ สุดยอดไปเลย ถึงจะไม่เคยเจอก็เถอะ ฉันก็แทบไม่เจอเหมือนกันอะ จริงสิ งั้นแกล้งทำให้พวกคุณพยาบาลตกใจเล่นกันเถอะ ตกใจเหรอ นั่นสินะ ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ระบายความเครียดที่ฉันได้รับจากเจ้าพวกนั้นออกให้หมด ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่ทำให้ตกใจแบบนั้น แต่ทำให้ตกใจแบบมีความสุขต่างหาก อะทำไมต้องทำให้มีความสุขด้วยล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ เรื่องนั้น <laughs> ไม่รู้สิ แต่แค่ทำให้ผู้คนมีความสุข ตัวเองก็จะมีความสุขไปด้วยไม่ใช่หรอ มันไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ อายาโตะ ฉันมาเล่นด้วยน่ะ โห ดูไม่สบายมากเลยนะ ก็ไม่นี่ วันนี้ต้องพักผ่อนอยู่เฉยๆหรอ ออกไปข้างนอกไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวเลยอ่ะ งั้นเหรอ เฮ้อ <laughs> แตนแตน ฉันทำกีตาร์แบบมินิมาให้อายาโตะน่ะ ว้าว ยอดไปเลย แต่นี่มีเสียงไหมนะ มีสิ อายาโตะ หิมะน่ะ เอ๊ะ ว้า ดูไม่ค่อยสบายเลยนะ จับหิมะก็ไม่ได้ วันนี้ก็ต้องพักอยู่เฉยๆสินะ เป็นแบบนี้มาตลอดครึ่งปีแล้วสินะ อาจจะตลอดชีวิตเลยก็ได้ ฮะ <laughs> แตนแตน ฉันปั้นตุ๊กตาหิมะมาให้อายาโตะน่ะ ว้าว แต่นี่เอามาจากไหนเนี่ย ฮะ อะข้างนอกอะข้างนอก นั่นไง มองเห็นหน้าต่างด้วยตรงนั้นน่ะ ว้าวยอดไปเลย จริงๆ ฉันเห็นตอนเธอปั้นน่ะ งั้นก็บอกมาตั้งแต่แรกสิ อ้าว คณะ จ๊ะ อ้าว เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เป็นหวัดอ่ะ งั้นเหรอ ปกติเธอดูแข็งแรงมากเลยนี่ ใช่สิ ทั้งๆที่อาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดอายุ12ขวบแท้ๆ โห 9 10 13 ปีแล้วดิใช่ไหม ก็ต้องรีบหายก่อนที่จะถึงนะนะ อ่ะ ฉันวางไดอารี่ไว้ตรงนี้นะ เขียนหรือยังอ่ะ ก็นิดนึงน่ะ นิดนึงงั้นเหรอ ฉันอ่านเลยได้ไหม อ่ะ <laughs> นี่ไม่ได้เขียนเลยนี่นะ นิดนึง อายาโตะ คำถาม อะไร อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอายุ13ปี เอ๊ะ ของขวัญเหรอ ฉันนึกไม่ออกแล้วว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรเธอดีอ่ะ ก็เลยกะว่าจะถามตรงๆไปเลย อะไรก็ได้นะ แต่ถ้าลำบากก็ไม่เป็นไรหรอก งั้นกลับกันล่ะ ของที่อายาโตะไม่อยากได้คืออะไร ลูกฟุตบอลเหรอมั้ง ก็ฉันเป็นโรคหัวใจ คงเล่นกีฬาหนักๆแบบนั้นไม่ได้อะ งั้นเหรอ งั้นฉันจะให้ลูกฟุตบอลเป็นของขวัญละกัน <laughs> อะไรของเธอน่ะ <laughs> ขันนะ ตรงติงนะ <laughs> โอ้ยพัดกันมาบนเตียงเลย นี่เป็นของขวัญวันเกิด14ปีของอายาโตะนะ เอ๊ะ ยังไม่ถึงวันเกิดฉันเลยนะ แล้วนี่มันไดอารี่ของพวกเราไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นฉันลองเขียนตัวเลือกที่จะทำให้เป็นของขวัญวันเกิดลงในไดอารี่เล่มนี้น่ะ งั้นเหรอ ขอบใจนะ นี่เป็น message board ที่จะได้เขียนข้อความถึงอายาโตะน่ะ อันไหนดีนะ งั้นเหรอ อันนี้เขียนว่าอะไรเหรอ สุขสันต์วันเกิดน่ะ แล้วนี่ล่ะ ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุขแล้วก็สู้ไปด้วยกัน แล้วนี่ล่ะ ขอบคุณทุกๆอย่างนะ อ่านไม่ออกเลย เอ้ากำ ฮอยาโตะเขียนอ่านไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ คุมหมอคุมพยาบาลมาทำอะไรกันอ่ะ คณะ ฮะ อายาโตะ เธอดูไม่ค่อยสบายเลยนะ ทั้งที่กำลังจะอายุ15แล้วแท้ๆ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ เหมือนอาการป่วยของฉันมันจะแย่ลงน่ะ เอ๊ะ ก็ที่ผ่านมาเธอแข็งแรงมากไปต่างหากล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงคณะก็ต้องหายดีแน่นอน คณะ พวกคุณหมอ บอกฉันมาแค่ชื่อโรคอย่างเดียว เป็นโรคเดียวกับแม่ฉัน โรคที่รักษาไม่ได้ ล้อเล่นน่ะ อะไรกัน พูดเล่นเหรอ ดูไม่เหมือนพูดเล่นเลยนะ เอ๊ะ ทำไมถึงเงียบไปล่ะ อายาโตะ ฉันขอโทษนะ คณะ อะไรอ่ะ ฉันอาจจะไม่หายก็ได้ เฮ้ย เงาของทั้งสอง เงาของทั้งสอง หมายถึง ผู้อำนวยการคิคุซุยอายาโตะกับเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ อายาโตะ ไม่ใช่ ฮารุโตะ อายาโตะไหนวะ อายาโตะกับผู้อำนวยการเนี่ย ฮารุโตะกับ ไอ้นั่นเนาะ อาโออิเหรอ โอ้ god เพราะว่าใช่ เพราะว่าผู้อำนวยการเป็นโรคหัวใจใช่ไหม ถ้า อะไรนะ เด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้คณะเป็นโรค LMD แล้วตาย ก็คือต้องบริจาคหัวใจให้กับ ไอ อายาโตะ ซึ่ง โดยฐานะที่เป็นลูกของผู้อำนวยการแล้วมันได้แน่ๆเว้ย มันก็จะเหมือนกับที่ อาโออิบริจาคให้ฮารุโตะ แล้วที่ผู้อำนวยการมันอยากย้อนเวลา มันอยากย้อนเพื่อ ไปหาผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่อันนั้นย้อนไกลมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วใช่ปะ ตอนที่เจอกัน ที่เมื่อกี้สุดท้ายที่เห็นก็อายุ15ใช่ไหมประมาณนะ ยังไม่15ดี โอ้ แต่เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักมากนะ แต่ผู้อำนวยการจะเอาชีวิตคนอื่นที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรด้วยมาเสี่ยงกับ ไอ ความรู้สึกของตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ป่ะวะ คันนะไม่ชอบหรอกถ้าเกิดให้คันนะเลือกให้คันนะรับรู้อะไรเงี้ย ก็มาติดตามต่อกัน part หน้านะคะ ว่า จะเป็นยังไงต่อไป บ๊ายบาย